โอเคนะครับตอนนี้พี่เขาก็เดินทางมาถึงแล้วเนาะจากพิษณุโลกนี่ผม search ดู300 กิโลเลยนะพี่
ถึงไหมครับ
ประมาณ300 โลไกลอยู่ แล้วก็นำพระมาแบ่งปันให้เนาะเดี๋ยวมาดูพระกัน อันนี้ก็เป็น ก็คือส่วนใหญ่พี่ไปทำบุญที่วัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
ดูใน YouTube ใช่ไหมพี่หรือว่าในเพจ
ในเพจครับเพจด้วย YouTube ด้วย
อ๋อในเพจ พระพี่เขาก็สภาพเรียบร้อยไม่ค่อยได้ใช้งานเลย
ซื้อเก็บ
สวย
ซื้อเก็บ
<laughs> ซื้อเก็บเช่าเก็บไว้เนาะ อย่างหลวงพ่อรวยเนี่ยเห็นว่ามียุคเก่าๆด้วยนี่คือพี่ก็ไป
เนี่ยครับทันท่านแล้วผมก็ไปปลูกเสกอีกรอบก็ทันท่าน
อ๋อ39 แต่ส่วนใหญ่กลายเป็นเหรียญรุ่นใหม่ราคาดีกว่า
เพราะเมื่อก่อน ใช่ครับ
<laughs> ราคาจะแพงกว่าเหรียญรุ่นเก่า
ใช่ อันนี้จะปี3 35
39เลท แต่เลทไม่มีกล่องหรอพี่เนาะใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
เคยมีกล่องแต่ว่ามันนานแล้วใช่
หายไปแล้วใช่ไหม ขอดู มีทั้งหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยก็คือพี่ไปหาทั้งสองหลวงพ่อเลย
เมื่อก่อนผมจะทำงานอยู่สระบุรี
อ๋อ
ผมก็จะวิ่งไปใกล้
วิ่งไปวิ่งมา เห็นมีชนะจนเนี่ยน่าจะไปตั้งแต่หลวงพ่อก็คือปี56แต่กล่องอันนี้มันเป็นกล่องของเนื้อเงินลงยาพี่มีเนื้อเงินลงยาด้วย
ๆผมซื้อจากพี่คนที่ใส่แว่นมาคนเนี้ย ที่เมื่อก่อนเขาขายผ้าอยู่ใน
พี่หมู
พี่หมู
ครับร้านอยู่ข้างกัน
แล้ว ก็นั่งพาน
อ๋อ
แต่ว่านั่งพานนี่ผมจะเอาไปติดตรงนี้
ครับ
ก็น่าจะซื้อแถวเขาแหละ
อ๋อ
ครับแล้วก็ซื้อตะกรุดมา2 ดอก ปี58 60เนี้ยครับ
อ๋อก็คืออ๋อพี่ไม่ได้ไปช่วงปี56ไปปี58แต่ก็ไปเช่าที่ตู้
เริ่มเข้าตั้งแต่ปี58
อ๋อเริ่มเช่า โอเค ส่วนใหญ่พระพี่เขาเก็บดีมากไม่ได้มีตำหนิอะไร เรียบร้อย อาจจะมีเลทที่อาจจะใช้งานใส่อยู่ประจำ
ใช่ครับอันนี้ต้องบอกลูกค้าก่อนบอกหมดก่อนนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยใส่ประจำใส่มั่งไม่ใส่มั่ง
อ๋อ
แต่มันก็มีตามสภาพเนี้ยครับ
ครับพี่
แต่มันเบอร์สวยอยู่
แต่เลขสวยอยู่
ไปคัดเอาเลยครับ
อ๋อไปเรียกเอาเลยเหรอพี่
ใช่
ตอนนั้น
6,000
ราคายังไม่ค่อยแพง
6,000
6,000
เราแต่ถ้าไม่เลือกเบอร์ก็ 4,000
อ๋อ 4,000
ก็บวกไป500เงี้ยครับ
คือชุดนี้เรียบร้อย แต่ไม่มีชนะจนทองแดงเนาะ
ไม่มีครับ
อันนี้ก็ปี59แสดงว่าก็ไปเป็นรอบๆอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
ไปเป็นรอบ กฐิน47นี่เป็นเนื้อทองแดง แต่กลายเป็นว่ารูปหล่อปั๊มจะไม่แพงเท่าเหรียญ
ไม่แพงครับ
<laughs> ไม่แพง
แต่ตอนนั้นจำได้จากวัดก็1,500
อ๋อ 1,500 จากวัดเลย
จากวัดนะครับ จากวัด ในตู้เหมือนกันนะครับแต่เราไม่รู้ว่ารุ่นไหนมันจะเล่น
เราก็เลยคิดเช่าไว้ก่อนเหมือนหลวงพ่อเพี้ยนเหมือนกันรูปหล่อปั๊มก็ราคาไม่แพงเท่าเหรียญ
ใช่ แต่เมื่อก่อน ผมมี พระบูชารุ่นเลื่อน5 นิ้ว
อ๋อขายไปแล้วขายไป
40,000
40,000
ใช่
เพราะเขาเคยพีคขึ้นไปกว่านั้น
แต่ผมมาปล่อยตอนที่ตกลงหน่อย
ตกลงหน่อยใช่ไหมพี่
ใช่ แต่
ตอนนั้นขึ้นไปประมาณ6,000 ถึง 70,000เลยนะช่วงแพงๆอ๋อ
ผมปล่อยไปตั้งแต่เมื่อ2 ปีที่แล้วครับ เหรียญเลื่อน แล้วนะเขาก็เอาไปนะครับ
แต่พี่เช่ามาราคาวัด
ราคาวัดเพราะเมื่อก่อนมันไม่ดังอะพี่ตอนปี59ไม่ค่อยดังหรอก
ไม่ดังใช่ไหม เหมือนเราไปทำบุญอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ได้มา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะโอเคแต่นี้จะเป็นชุดเนี้ยย่อยๆยังไม่มีราคาเท่าไหร่
ครับ ลองดูก่อนครับ
อันนี้ก็เลขสวย899
ใช่ครับ อันนี้ก็เบอร์นี้เบอร์9แต่อันนี้ก็ออกวัดวัดเชิงเขานะครับ
วัดเชิงเขาแต่เขาก็เล่นกันนะพี่
ทันหลวงพ่อรวย ครับทันหลวงพ่อรวยครับ
สวยอยู่
แล้วก็มีไก่กระโดดผมปล่อยไปแล้ว2 ตัว
อ๋อไก่ที่เป็นเงินไหลมาใช่ไหม
โดดในพิธีอ่ะใช่ครับ
อันนี้ก็แหวนรุ่นนี้เลยแหวนเงินไหลมา
อันนี้ ใช่ครับ แต่ไก่กระโดดนี่มันจะหล่อในพิธีที่หลวงพ่อรวยไปปลุกเสกอ่ะ
อ๋อแสดงว่าพี่ก็เช่าไปเยอะเหมือนกัน
แล้วก็พอได้ครับแต่ว่าปล่อยไปชุดนึงตอนนู้นนะครับ
อ๋อ เสือไม้ตัวเล็กๆแบบนี้ก็รับเช่านะ <laughs> นี่ก็หลักร้อยอยู่ไม่แพง
ครับ
อ่ะโอเค อันนี้ผมเป็นโอนเงินให้พี่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคเนาะก็ จบไปพี่เขาไป26,000เพราะว่า ดูพระเนี่ยเรียบร้อยหมดเลยไม่มีอะไรนะครับก็แล้วก็พี่เขาก็เมตตาเดินทางมาแบ่งให้เลยยังไงขอบคุณพี่มากครับ
ครับ
โอนตังให้เลย
ช่วยๆกันครับ
<laughs> ผมก็คิดอยู่พี่เขาจะมาไหมเพราะไกลอยู่เหมือนกัน
มา ครับ แล้วบางทีเรารับปากแล้วมันก็ต้องมา
ตอนแรกก็แต่ก็จะมีคนส่งไลน์มาตลอดจะมีแท้เก๊บ้างปนกันอะไรเงี้ยแต่ดูจากหน้าพระก็คือแบบเป็นพระที่เก็บจากแบบส่วนใหญ่ทำบุญแล้วก็ได้มาอย่างเงี้ยมีย่อยๆด้วย
อันนี้ก็ทำบุญ อันนี้ก็ทำบุญมา
<laughs> ครับ เป็นกฐินนะพี่เนาะพี่เนี่ย
กฐินปี58ถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ผมยังเหลือพระบูชา2
กฐิน 58ใช่ใช่
องค์
เป็นรุ่นไหนครับพี่
เนี่ยรุ่น
อ๋อเป็นรุ่นนี้
58 ที่ผมนิมนต์ใช่ครับอันนั้น
อ๋อพรมน้ำมนต์ใช่ไหม
แล้วก็เอาไปให้
ไม่แพงรุ่นนั้นไม่แพง
ใช่ครับ
หลักพันกว่าบาท
แต่เราเอาไปให้เขาปลุกเสกรอบ
อ๋อ
มันก็เลยเก็บไว้
ของพี่ธนาคารอะไรครับ
หนูอะไรของหนู
กสิกรค่ะ
กสิกรเนาะครับพี่
756
7561316
ขอบวัดขอ
ของพี่จารุณีเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะผมโอนไปแล้วครับพี่ลองเช็คยอดดูก่อน ทำการโอนตังค์ให้พี่เขาแล้วนะครับก็พี่เขาเดินทางมาประมาณ3 ชั่วโมงเลยนะ
สามครับมาเรื่อยๆ
แต่เขาก็ขับมาเรื่อยๆใช่ไหมพี่อ๋อแล้วนี่เสร็จนี้ก็กลับเลย
มาเรื่อยๆครับ จะไปสระบุรีต่อ
อ๋อไปสระบุรีต่อพี่จะมาธุระแถวนี้พอดีใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อโอเคตอนแรกผมก็โอ้พี่เขาเดินทางก็เกรงใจอยู่ไกลแต่แล้วจะให้พี่เขาส่งดีไหมอะไรเงี้ยแต่พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาเจอก็เลยโอเคนะครับก็จบให้พี่เขาไป20,000 กว่าบาทชุดนี้ก็เป็นพระที่เพราะตอนแรกเรทราคาแต่ละครั้งเนี่ยผมก็จะตีแบบจริงๆมันก็มีช่องว่างอยู่ที่ก็ใกล้เคียงกับที่เราไปต่อได้แล้วพี่เขาก็
ครับ
มีเพิ่มแบบเป็นเรื่องในเรื่องของค่าน้ำมันมานิดหน่อยก็โอเค แบ่งปันกันให้พี่ <laughs> เขาแบ่งให้เข้าแล้วใช่ไหมครับพี่
เข้ายังเข้ายัง
อ๋อเข้าแล้วเนาะโอเคงั้นขอบคุณพี่มากนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่ <laughs> เดินทางปลอดภัยครับพี่ครับมีอะไรก็ส่งไลน์มาได้เหมือนเดิมครับโอเคนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการเช่าวัตถุมงคลของผมเนาะนะครับก็ได้พระมา1ชุดนะครับก็จะเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อเพียรและหลวงพ่อรวยทั้งสองหลวงพ่อเลยนะครับรวมกันที่เขาก็เดินทางมา300
ครับ ครับ
กิโลนะเพื่อมาแบ่งปันพระชุดนี้ให้ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่มีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหรือว่าหลวงพ่อรวยจะแบ่งปันก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็ส่งภาพนะพร้อมราคามาได้ที่ ID Line หรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้และเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปเช่าพระที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามครับผม
Body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.